เกมก็เหมือนกีฬาปกติทั่วไปครับมันเป็นอะดรีนาลีนที่แบบทำให้เรารู้สึกแบบเราอยากแข่งขัน ถ้าเรารู้เป้าหมายแล้วเรารู้ว่าทำเงินเดี๋ยวมันยังไงมันจะย้อนกลับมาให้เรา คือไม่กี่วันผมหาเงินได้เป็นแสน เราก็เคยคิดว่าเล่นเกมมันอาจจะไร้สาระไปวันอย่างที่แบบคนอื่นพูดก็ได้นะแต่พอมีได้เงินครั้งแรกมาก็รู้อ้าวเนี่ยมันแล้วมันต่างอย่างการทำงานตรงไหนปกติหาเกมของผมเนี่ยคือเป็นการซื้อขายของการหาเงินในแบบฉบับแรกๆที่ผมทำจนมาเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตเนี่ยผมอยากแข่งขันให้ไประดับโลกแต่พอผมไปอยู่เลเวลที่แบบว่าได้เป็นนักกีฬาอีสปอร์ตแล้วเข้าสังกัดนึงมีเงินเดือนหลักหมื่นผมก็รู้สึกว่าเนี่ยก้าวแรกแล้ว ที่ผมคิดว่ามันไปได้จริงแล้วพอทำไปสักพักผมรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์หลายๆอย่าง เป้าหมายของสังกัดมันแบบมันไม่ได้แบบเหมือนผมอะผมฝันว่าแบบอยากได้แบบสังกัดที่แบบดูแลนักกีฬาดีๆที่แบบอย่างเช่นเงินเดือนอย่างเงี้ยเขาจะ rate ตลอดเวลาพอผมเห็นด้านพวกนี้ผมก็เลยแบบออกมาทำสังกัดดีกว่า ผมก็มีอยู่แล้ว3คนหาเพิ่มอีกแค่คนเดียวทีมก็ไปต่อได้แล้วส่วนหนึ่งผมก็เป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงเหมือนกัน การทำแคมป์เนี่ยหลักๆของนักกีฬาที่เขาต้องการสถานที่เขาเรียกว่ามา boot camp ก็คือมาซ้อมมีที่นอนให้เขาอะไรเงี้ยผมก็มีสถานที่อยู่แล้วดังนั้นมันอาจจะไม่ต้องใช้เงินทุนอะไรมากมายเรายังมีช่องทางอื่นในการหารายได้ของเราเราก็มีเงินเก็บของเรารายรับที่สามารถมาบริหารตรงนี้ได้แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำสำเร็จขึ้นมาอะไรเงี้ยจะมีเงินที่เข้ามา ผมจะประเมินตลอดว่าทีมผมตอนนี้ไปถึงเลเวลไหนแล้วอยู่ได้ถึงเลเวลไหนแล้วเราสามารถไปได้ถึงไหนก่อนหน้านี้ที่เราแข่งอยู่ในลีกสูงสุดอะไรเงี้ยเดือนที่แล้วทั้งเดือนเราแข่งทั้งเดือนเลยทุกวันรายได้อะครับน่าจะอยู่ที่6หลักอยู่ครับ เหมือนมันก็มีกระแสในเกมหลายๆอย่างเหมือนกระแสเราลงไปสู้ลงไปยิงกับทีมใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราไปงัดเมืองเดียวกันตั้งแต่ต้นเกมอะไรเงี้ย ก็เป็นกระแสที่แบบว่าทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นแล้วก็เราก็เริ่มดึงตัวคนที่แบบเป็นที่รู้จักกันคนที่เคยได้ไปในระดับ global ที่คนอื่นเขาไม่ค่อยทำกันเราก็ไปทำอะไรที่มันแบบบือหวาไปเสี่ยงๆเลยทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นสปอนเซอร์ก็เข้ามาหาเรามากขึ้นจากไม่เคยมีแต่เราให้สปอนเซอร์ต่างๆเห็นว่าเราตั้งใจทำจริงๆนะเรามีแผนอนาคตเราต้องการพัฒนาคำว่านักกีฬา e-sport จริงๆ พออนาคตเขาเห็นว่า e-sport มาแรงปุ๊บคนก็แค่มา take over กันแค่นั้นเองเราไม่ได้อยากลงทุนขนาดนั้นเราอยากเริ่มของเราแล้วเรารู้สึกสนุกกับมันด้วยไงผมอยากทำให้มันเต็มที่ได้เห็นน้องๆที่แบบแข่งขันแล้วเลี้ยงตัวเองได้ทำให้แบบที่บ้านเขาภูมิใจอนาคตในยุค e-sport เนี่ยมันไม่ใช่การเล่นเกมไร้สาระอีกต่อไปแล้วมันคือเขาเรียกว่าอาชีพอาชีพหนึ่งจริงๆซึ่งเงินเดือนไม่ได้น้อยไปกว่าอาชีพทั่วๆไปเลยผมสนุกกับการแข่งขันมันเยอะละผมก็อาจไปแข่งในนามสังกัดแทนแล้วในอนาคตเราสู้ไม่ได้เราก็แค่พัฒนา เราพัฒนาไปไม่ทัน เราก็แค่เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เป้าหมายผมก็คือการที่ได้ไปแข่งระดับโลก